สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 และคุณอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 นะครับ ผมไปดูหนังเรื่องปีศาจซ่อนแอบมาครับ สำหรับปีศาจซ่อนแอบนะครับ เป็นหนังที่เข้าเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สำหรับหนังเป็นแนว Horror Thriller ความยาวหนัง หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที ผู้กำกับคือแบรนดอน คริสเตนเซน นักแสดง คีแกน คอนเนอร์ เทรซี่ เจษ คลาย ชอน โรเจอร์สัน สำหรับเรื่องย่อนะครับ หนังเรื่องนี้สร้างประสบการณ์สะดุ้งให้นักวิจารณ์ทั่วโลกสะพรึงขั้นสุด จนโกยคะแนน Rotten Tomatoes สูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หนังเรื่องเล่าเรื่องราวของเบธ คุณแม่ยังสาวที่เริ่มจะกังวลกับโจชัว ลูกชายวัยแปดขวบของเธอ เพราะเขามีอาการที่แปลกไปเมื่อเขาพูดถึงเพื่อนใหม่ ที่เบธไม่สามารถมองเห็นได้ รวมถึงนิสัยของโบชัวก็เริ่มที่จะก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆ เมื่อสมาชิกของบ้านเป็นเพื่อนลูกชายที่คุณมองไม่เห็น แต่มันอยากเล่นอยากหลอกจนกลายเป็นฝันร้ายที่ลุกลามคนทั้งครอบครัว พร้อมเสียงสยองสั่นประสาทไปกับ Z ปีศาจซ่อนแอบ สำหรับความรู้สึกหลังดูหนังเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเนื่องจากคนไทยเราอ่านว่า Z นะ แต่ว่าจริงๆมันออกเสียงเป็นตัว C นะครับ เอ่อ ในหนังจะเป็นออกเสียงเป็น C ด้วย C ปีศาจซ่อนแอบนะครับ นี่คือเจ้าหนูน้อย และนี่คือคุณแม่นะครับ เอ่อ ราตรีสวัสดิ์ C <laughs> เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวดู trailer อีกรอบหนึ่ง สำหรับหนังเรื่องนี้นะ ความรู้สึกของผมคือจะบอกว่ามันทำได้หลอนดีนะ มันหลอนแบบไม่ต้องพึ่ง ซี จี ด้วยอะครับ มันเป็นหลอนแบบใช้ sound ใช้ภาพเป็นหลักเลย แล้วก็อุปกรณ์ของจริงนะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบดูหนังที่แบบไม่ต้อง ซี จี ให้มันวุ่นวายอะไรเงี้ยครับ แต่ต้องการความหลอน ความหลอนแบบ เอ้ย ได้ที่เงี้ย มาดูหนังเรื่องนี้ได้เลยนะ เอ่อ หนังผูกเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกนะครับ แต่และนอกไม่ใช่ครอบครัว ไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวนะ เป็นแม่เลี้ยง เอ้ย ไม่ เป็นแม่กับพ่อที่อยู่ด้วยกันครอบครัวอบอุ่นเลยนะครับ แต่มันเกิดขึ้นเมื่อลูกชายเนี่ยดันพูดว่ามีเพื่อนชื่อซี แล้วพ่อแม่ก็เออออตามไป แต่ว่าเขาก็รู้สึกหวั่นๆไงว่าลูก ลูก ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ในที่สุดครับ มันก็เกิดเหตุร้ายกับเพื่อนลูกครับ และสุดท้ายก็เกิดเหตุร้ายกับตัวพ่อและแม่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นแม่ก็เลยต้องหาคำตอบ โดยเจอ ศาสตราจารย์ คนเนี้ยนะครับ เรื่องราวความสยองเนี่ยที่ถือว่าใช้ได้แล้วเนี่ย สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างก็คือ มัน มัน มันทำให้ไม่ง่วงอะ <laughs> ถึงแม้เรามันจะไม่มี ซี จี อะไรให้เราเห็นเลยก็ตามเป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ ตัวปีศาจก็มาวับๆแวบๆแต่น่ากลัวดี อืม แต่มันมีช่วงทวิสต์ของบทของพล็อตด้วยนะ ถ้าสมมติใครอยากจะดูหนังสยองขวัญที่ไม่เน้น ซี จี เนี่ยผมแนะนำให้ดูเรื่องนี้เลย นะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยแหละ นะครับ ความรู้สึกแรกที่ได้ดูไปเลยนะครับ ตอนจบของหนัง ไม่อยากให้จบแบบนี้เลยอะ <laughs> เพื่อนๆที่ไปดูมาแล้วรู้สึกยังไงกับตอนจบของหนังบ้างครับ หรือชอบหนังเรื่องนี้ไหม ถ้ามีช่วยโพสต์ไว้ใต้คลิปนะครับ บอกความรู้สึกนั้นกับ Song3672 ด้วยนะ ตอนนี้ จบคลิปแล้วขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ